ครับกลับมานะฮะท่านผู้ฟังที่ติดตามทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยจุดห้า ด้วยนะครับแขกรับเชิญวันนี้อาจารย์ณรงค์ป้อมหลักทองนะครับผอ.วิจัยด้านการขนส่งและโลจิสติกส์สถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยนะครับหรือว่า TDRI นั่นเองสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ฮะเรื่องของรถไฟนะครับอาจารย์อาจารย์ศึกษามานานมากนะฮะ
ครับ
แล้วก็บอกว่าศึกษามานานตอนที่ไม่เกิดเรื่องเกิดราวคนก็ไม่ค่อยสนใจ
ใช่ครับ
พอเกิดเรื่องเกิดราวคนก็เริ่มสนใจเอาเป็นว่าการรถไฟปล่อยไว้อย่างนี้ได้ไหมอาจารย์ในฐานะที่ศึกษามานาน
คือ รายงานการศึกษานี้เนี่ย จริงๆเป็นของกระทรวงคมนาคมโดยสำนักปลัดนะให้เราศึกษาตั้งแต่สมัยพลเอกสุรยุทธ์นะครับว่าเราควรจะทำยังไงกับมันบ้าง
ครับ อืม ครับ
ก็ได้มีการศึกษา ออกมาเรียบร้อยรายงาน เมื่อเสร็จสิ้นเมื่อกุมภา
อืม
นะครับก็มีการเสนอไปว่าจะต้องมีการปฏิรูป
ครับ
ซึ่งจะแตกต่างกันเลือกแผนฟื้นฟูหรือปรับโครงสร้าง
ครับ
อืม
ครับทำไมต้องปฏิรูปเพราะว่าจริงๆปัญหารถไฟมันเหลือบากกว่าแรง กว่าที่เฉพาะองค์กรรถไฟหรือว่าคนภายในรถไฟจะมาแก้ปัญหากันเอง
อืม
มันเป็นปัญหามากยิ่งกว่านั้น
ครับ
มันออกข้างนอกรถไฟเนี่ยปัจจุบันมีปัญหาว่า มีทรัพยากรไม่พอ
อืม
คนไม่พอ เงินไม่พอซื้อหัวรถจักรก็ต้องเอาข้าวเอาลำไยไปแลก
อืมโอ้โห
ฮะ
ตัวรถไฟเองเนี่ยตัวรถไฟเองเนี่ย เวลาวิ่งผ่าน ชุมชนต่างๆรถไฟมีความยาว สี่พันสามร้อย นะครับ
สี่พันสามร้อยกิโลเมตร
อืม
กิโลเมตรนะครับ สี่พันสามร้อย กิโลเมตรแต่มีจุดตัดผ่านเนี่ย สามพัน กว่าแห่ง
ครับโอ้โห
โอ้โห
เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปพูดว่ารางกว้างขนาดไหนรางกว้างขนาดไหนก็ไม่มีความหมาย
ฮะ
ตราบเท่าที่จุดตัดผ่านมันมาก
อืม
จุดตัดผ่านเหล่านี้มี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งไม่ถูกกฎหมาย
อืม
โอ้โห
อันนี้ก็อบตอบจต้องรับผิดชอบ
ครับ
อืม
นะ กรณีอย่างนี้เนี่ยทำให้การขับรถไฟเนี่ยเป็นเรื่องยากเราทราบไหมครับว่า คนรถไฟเนี่ยที่อบรมแล้วเพื่อให้มาขับได้เนี่ยต้องใช้เวลาอย่างน้อยเจ็ดปี
อืม
อบรมคนขับรถไฟเนี่ยเหรออาจารย์
ครับเจ็ดปีครับเพราะ
โอ้โห
โอ้โห
ว่าไม่ใช่เพียงแค่ขับเป็นนะฮะมันมีเรื่องของภูมิประเทศภูมิประเทศก็คือว่าผ่านไปตรงนี้เนี่ยตรงไหนไม่ตัดผ่านไม่ตัดผ่าน
อ๋
ต้องจำให้ได้ต้อง
นะฮะ
อ
ต้องจำให้ได้
ชำนาญเออ
รางตรงไหน มีความแข็งแรงไม่เท่ากันนะฮะราง
เออ
อืม
รางแข็งแรงไม่เท่ากันเสร็จแล้วไปตรงนี้ต้องชะลอตรงนี้ต้องต้องรู้หมดนะฮะ
อืม
อืม
ต้องรู้หมดแถมรถที่ขับ ก็อย่างที่ได้มีออกข่าวนะครับว่ารถที่ขับเนี่ยมันก็ อายุน้อยที่สุดก็ซื้อเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า
อืม
อืมสิบกว่าปีแล้ว
สิบสองปีมาละ
ครับ
นี่คืออ่อนที่สุดนะฮะสิบ
อ่า
อืม
สองปี แล้วก็ที่อายุมากๆก็ห้าสิบปีก็มี
โอ้โห
อืม
นะแต่ถัวเฉลี่ยก็คือยี่สิบสามปีขึ้นไป
ครับ
อืม
นะครับองค์กรแบบนี้เนี่ยเป็นองค์กรที่มีความเสี่ยง
อืม
ในเรื่องของการให้บริการสาธารณะ
ครับ
แล้วถามว่าเจ้าหน้าที่การรถไฟทราบไหมทราบ
อืม
เรียกร้องมาโดยตลอดแต่ว่าไม่ได้รับ
อืม
งบประมาณเท่าที่ควร
อืม
นะฮะ
อืม
มีสามหน่วยงาน กระทรวงคมนาคมกำกับดูแลนะครับก็ผลักดันว่าโลจิสติกเพราะรถไฟเนี่ยโหต้นทุนตาม
ครับ
ครับ
นะครับโลจิสติกถ้าเผื่อใช้รถไฟก็ดีแต่ถามว่ารถไฟรับได้ไหมก็มาดูกระทรวงการคลังกระทรวงการคลังบอกว่าหน้าที่ของฉันคือว่า พอตั้งเป็นรัฐวิสาหกิจต้องเลี้ยงตัวได้
อืม
อืม
นะครับมีความคล่องตัว
ครับ
อืม
แต่ถามว่าปัจจุบันรถไฟมีความคล่องตัวไหมครับ
คล่องก็ไม่คล่อง
เวลาจัด เวลาจัดซื้ออะไรนะฮะ แต่ละอย่างเนี่ยใช้เวลานานมากอย่างเช่นเรื่องกรณีต้องเอาข้าวเอาลำไยไปแลกหัวรถจักร
อืม
อืม
แคร่ แม้กระทั่งปลอกหุ้มล้อนะครับที่ว่ารถไฟเนี่ยมันมีสามมิลนะครับปลอกหุ้มล้อถ้าเผื่อว่าต่ำกว่าสามมิลปุ๊บมันอันตรายแล้ว
อืม
ก็ต้องถูรู้ถูกกลางทำไปอันนี้ก็เป็นความพยายามของเจ้าหน้าที่รถไฟที่พยายามจะทำ
อืม
อืม
คือต้องเห็นใจเขา
ครับ
นะฮะว่าเขาเนี่ยไม่มีทรัพยากร นะครับไม่มีทรัพยากรเพียงพอเหมือนอย่างที่คุยกันนอกรายการเมื่อกี้นะครับว่าเราต้มน้ำเนี่ยนะครับ ต้มสิบปีไม่เดือดยังได้เลย
อืม
พอจนจะเดือดยกลง
ครับ
จนจะเดือดยกลงทุกครั้ง
อืม คือให้งบไม่พอ
นะครับ งบไม่พอนะฮะ
ผมเถียงอาจารย์หน่อยเลยนะที่บอกว่าทรัพยากรไม่ทรัพยากรไม่พอเนี่ยนะฮะ
ได้ครับได้ ครับ
รถไฟเป็นเป็นองค์กรเดียวที่มีที่ดินเยอะที่สุดก็ว่าได้นะ
เออรัฐบาลมักจะบอกว่า
ถูกต้อง
เออ
ให้เอาที่ดินไป
ถูกต้อง
ก่อประโยชน์อะไร
แล้วทุกวันนี้คนก็เช่าที่ดินการรถไฟทั่วประเทศนะฮะอาจารย์
ครับรถไฟเนี่ยที่ดินการรถไฟทั่วประเทศมีอยู่ สองแสนสามหมื่นสามพัน ไร่
อืม
นะฮะโดยประมาณ
อืม
มีที่ดินที่สามารถปรับปรุงพัฒนาได้ทำเงินได้เนี่ยอยู่ประมาณ สามหมื่นแปดพัน ไร่ นะครับในทั่วประเทศ
อืม
ครับ
ที่ดินแปลงงามแปลงงามๆเนี่ย ในประเทศในในกรุงเทพนะครับ ก็ไม่ต้องอตก นะฮะเซ็นทรัล
อืม
อืม
ฮะ
นะครับพวกนี้นี่สามารถทำเงินได้ปีแต่ละปีเนี่ยเยอะนะครับ
อ่า
ครับ
พวกนี้แต่ถามว่า รอห้าเนี่ย มีการกันที่ดินกัน กันเขตรถไฟเนี่ยเพื่ออะไรเพื่อกิจการรถไฟหรือเพื่อให้มาทำอสังหาริมทรัพย์
เออ
อืม
เราต้องดูตรงนี้นะครับคือสามารถทำได้แต่ว่าต้องไม่ใช่
ครับ
เป็นตัวมาจุนเจือ
อืม
สิ่งที่ทำนะฮะอย่างที่ได้เรียนนะครับคือว่า เราไม่เคยมองว่า กรมทางหลวงเนี่ย
อืม
กรมทางหลวงเนี่ย
มีหน้าที่ตัดถนนไปเนี่ยนะฮะ
ปีนึงปีนึงกำไรเท่าไหร่
เออ
ไม่ไม่รู้หรอกเออ
ไม่มีใครถาม
ไม่ต้องถามเพราะว่าใช้เงินงบประมาณไง
ฮะ
เพราะกรมทางใช้เงินงบประมาณแล้วสิ่งที่กรมทางได้คืนมาคือผลตอบแทนทางเศรษฐกิจ
ใช่ อืม
ถูกไหมครับแต่ถ้ากรมทางเอารสพมารวมนะ
ครับ
เออ
ครับ
อืม
เอาบขสรวมมันก็ทั้งขสมกสมมติว่ารวมหมดเลยเป็นรัฐวิสาหกิจ
ครับ อืม
อืม
นะการกรมทางแห่งประเทศไทยอะไรก็ได้
อืม
อืม
จะต้องถูกวัดผลประกอบการทางการเงิน
อ๋อ
อืม
พอวัดแบบนี้ก็บอกว่าอ๋อคุณก็ไปแบ่งแยกให้ชัดแต่ว่าการแบ่งแยกนี้มันไม่ได้รับความ
อืม
เชื่อถือนะครับว่าเอ๊ะข้างในโปร่งใสหรือเปล่า
ครับ
อืม
อืม
ระบบบัญชีคุณถูกหรือเปล่า
ฮะ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเรากำลังเอาสองอย่างมารวมกันในองค์กรเดียวกันแล้วเราก็ไม่ให้เงินไม่ให้อะไรเพียงพอแล้วทุกวันนี้เนี่ย
อืม
ถามว่าถ้าเผื่อไม่เกิดอุบัติเหตุนะครับไม่เกิดอุบัติเหตุ
ครับ
ก็เจ้าหน้าที่รถไฟพนักงานเนี่ย ก็เสี่ยงไปเสี่ยงเขาเสี่ยงทุกวันนะ
อืม
อืม
ครับ
เพราะว่ารถรถอายุเยอะ นะครับรางอายุเยอะ
อืม
ไม้หมอนอายุเยอะ
อืม
อืม
นะครับ คนก็อายุเยอะ
อืมคนขับก็
ครับ
และ
อายุเยอะ
คนขับก็อายุเยอะ
อืม
คนนั่งเสี่ยงไหม
คนขับยังไม่พอคนขับเนี่ยทราบไหมครับคนนั่งจะเสี่ยงไหมตอบได้เลยว่าคนนั่งนี่ต้องเสี่ยงมาก
เสี่ยงมาก
แล้วการ นโยบายสาธารณะแบบนี้เนี่ยเป็นนโยบายที่ไม่น่าที่จะยั่งยืนอยู่ไม่ได้
อืม ครับ
มันมีความเสี่ยงแต่เผอิญความเสี่ยงถ้าเผื่อไม่เกิดขึ้นนะฮะไม่เกิดเป็นเหตุ ก็ มันก็ถูกกลบไปแต่ว่าเป็นระเบิดเวลาอยู่ตลอดเวลา
อืม ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นมันผมว่าคิดว่าเป็นจังหวะที่ดีนะครับถึงเวลาแล้ว
พูดง่ายๆก็คือว่าอาจารย์มองว่าการรถไฟนี่ไม่ไม่ควรถูกตั้งคำถามว่าคุณจะต้องไปหารายได้มาเท่าไหร่ควรจะปรับมาถอยมาเป็นส่วนราชการเป็นกรมรถไฟซะเหมือนกับกรมทางหลวงอะไรประมาณอย่างนั้น
คือกิจการอันนี้จะมีอยู่สองส่วนนะฮะส่วนหนึ่งคือส่วนที่หารายได้ทำกำไรเชิงพาณิชย์ได้
ครับ
อืม
นะฮะเรียกว่าเป็นศูนย์หน้าถ้าเผื่อเป็นทีมฟุตบอล
อืม
นะครับ
ครับ
ก็สามารถยิงโกได้มากๆก็ดี
ทำสกอร์อย่างเดียว
ทำสกอร์อย่างเดียว
ฮะ
แต่ผู้รักษาประตูก็คือรักษาไม่ให้เสียสกอร์
อืม
รักษาประตูให้ดีๆเสีย
ครับ
ครับ
ประตูให้น้อยที่สุดก็จะต้องเป็น เค พี ไอ ของผู้รักษาสกอร์
อืม
ภาครัฐเนี่ยมีหน้าที่เช่นนั้นนะฮะ
อ๋อ
ตัดทางยังไงให้ได้ทางที่ สมเป้าหมายนะครับเป็นไปตามแผนพัฒนาเศรษฐกิจแต่ด้วยต้นทุนที่ต่ำที่สุดอย่าให้มีฉ้อราษฎร์บังหลวง
ครับ
ครับ
นะฮะอย่าให้มีการยืดเวลาการก่อสร้างมากเกินไปนะครับ
ครับ อาจารย์เอาแบบโชว์ๆไปเลยว่าต่อไปเนี่ยรถไฟควรจะเดินรถเองทำรางเองเดินรถเองหรือว่าทำเฉพาะรางแล้วก็ให้เอกชนมาเดินรถ
คืออันนี้ก็ได้ได้หลายอย่างนะครับแต่ว่าโมเดลที่เราได้เสนอนะครับจากการศึกษาอันนี้ก็จะเป็นเล่มย่อนะครับ
อืม อืม
ก็ไปขอได้ที่ TDRI นะฮะ เราบอกว่า เราใช้ตัวแบบของ เอ่อการรถไฟของ สหรัฐเยอรมัน
อ๋อ
นะฮะเยอรมัน
อ๋อ Deutsche Bahn เนี่ยนะฮะ
Deutsche Bahn
ครับ
Deutsche Bahn ซึ่งเด่นมากแล้วปัจจุบันเนี่ย Deutsche Bahn เนี่ยเขาใช้วิธีตั้งคล้ายๆเป็นองค์การมหาชน
ครับ
ในส่วนเดินรถ
อืม
ปัจจุบันเนี่ย มันมีปัญหาพอมีปัญหาเรื่องที่ผู้ว่าโดนอยู่เนี่ยก็ต้องน่าเห็นใจผู้ว่า นะครับเพราะว่าอะไรเราไม่มีหน่วยงานที่จะเป็นกลางดูแลเรื่องการสืบสวนสอบสวนกรณีเกิดอุบัติเหตุ
อืม
เป็นไปได้ยังไงว่าไปสืบสวนสอบสวนกันเอง ถ้าผลออกมาเป็นว่าไม่ผิด
อืม
อ่ะ ช่วยเหลือกันเอง
เข้าข้างกัน
ถ้าผลออกมาผิดผู้ว่าก็โดน
อืม
นะไม่ดูแลลูกน้องก็เพราะทั้งที่ว่าคุณก็รู้อยู่ว่าปัจจุบันเนี่ยทรัพยากรไม่พอคนขับรถไฟเนี่ยนะครับมีอยู่มีอยู่พันเก้าร้อยกว่าคน
อืม
นะฮะ ขาดแคลนอยู่ประมาณสามร้อยคน
อืม
นะครับแม้ว่าปัจจุบันเนี่ยจะเซ็นอนุมัติให้รับได้นะฮะรับคนได้เนี่ยนะครับ ก็ต้องใช้เวลาเจ็ดปี
อืม
อืม
หรือไม่ก็ต้องดึงมาจากช่างกลนะครับก็ช่างกลก็จะขาด
อืม
นะฮะทั้งนี้เป็นผลมาจากมติครม.ปีสองห้าสี่หนึ่ง
ครับ
ซึ่งอาจจะชงโดยกพ.ว่ารถไฟมันใหญ่เทอะทะเพราะฉะนั้นเราจะลด downsizing ลดลงมา ก็บอกว่าลาออกร้อยคนทดแทนได้ห้าคน
อืม
ให้รับแทนได้ห้าเปอร์เซ็นต์
อ่ะห้าคนร้อยคนเข้าห้าคนแบบนี้เมื่อไหร่มันก็ลดลงอ่ะแต่ลดลงแบบถูกต้องหรือไม่
ครับ อืม
นะเพราะฉะนั้นคนรถไฟเนี่ยปัจจุบันเนี่ยมีอยู่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะที่ต้องทำงานเจ็ดวัน เจ็ดวันก็คือทำงานสามร้อยหกสิบห้าวันน่ะ
อืม
ก็บอกเจ็ดวันอาจจะน้อย
ครับ
เจ็ดวันต่อสัปดาห์
อืม
นอกนั้นก็จะทำประมาณหกวัน
ครับ
มันไม่พอ
อืม
หัวรถจักรมีอยู่สองร้อยห้าสิบกว่าหัวนะครับใช้ได้อยู่หนึ่งร้อยสามสิบกว่าหัว
อืม
ก็เพราะว่ากระบวนการจัดซื้อของเรา
ครับ
ที่ต้องเป็น barter trade นะฮะเอาอะไรไปแลกตลอดเวลา
ก็พูดง่ายๆว่า ในรถไฟมีปัญหาสะสมหมักหมมมาช้านานเนี่ยเยอะ
ใช่
แต่ว่าวิธีการที่สหภาพทำอย่างที่ทำเกิดขึ้นเนี่ยอาจารย์มองว่า เป็นวิธีการที่ถูกต้องไหมเอาผู้โดยสารไปทิ้งไว้ตามรายทาง
แน่นอนนะครับ <laughs> ต้องบอกว่าไม่ถูกต้อง
ครับ
นะฮะแน่นอนไม่ถูกต้องแต่ว่าจะบอกว่าอันนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องที่เพิ่งเกิดนะครับ
อืม
มันมีมาอยู่เรื่อยๆถ้าดูสถิตินะครับปีหนึ่งเกิดอุบัติเหตุนะฮะประมาณห้าร้อย นะฮะ แล้วก็จะมีเรื่องของการที่ผู้โดยสารทิ้งตามรายทางเนี่ย หรือว่าสินค้าผู้โดยสารอาจจะไม่มากเพราะว่าการรถไฟมีทัศนคติอย่างนี้ว่าผู้โดยสารร้องได้นะครับ สินค้าร้องไม่ได้ถ้าเมื่อไหร่มีปัญหา
อ๋อ อ้าว กลายเป็นอย่างนั้น
นะครับจะตัด สินค้าให้รอถ้าสินค้าเน่าก็เน่าไปเพราะว่าคนร้องก็มีไม่กี่คนแต่ว่าครั้งนี้คงเหลือบากว่าแรงจริงๆเขาก็ต้องให้มีการได้ยินก็คือให้ผู้โดยสาร เดือดร้อนช่วยร้องแต่ว่าผมคิดว่าการทำแบบนี้ไม่ถูก
อืม
นะครับแล้วก็อย่าร้องเรียนเลยครับว่าพยายามจะให้เลือกผู้ว่าใหม่ถ้าถ้าอยู่ในกรอบเก่านะครับ
ต่อให้ผู้ว่าอีกสักกี่คนก็จะเป็นแบบนี้
ผู้ว่ากี่คนก็แก้ไม่ได้เพราะไม่มีทรัพยากรที่จะทำนะครับ
คือเป็นเรื่องใหญ่ระดับชาติไปแล้ว
เป็นเรื่องระดับชาติก็อย่างที่บอกว่ามันมีกพดูเรื่องคนของเขา
ต้องแก้ ครับ
คนก็ลดลดลงนะกระทรวง การคลังนะครับก็ดูเรื่องแผนฟื้นฟูซึ่งออกมาต่อต้านเนี่ยก็จะเอาที่ดินเข้ามาใช้
อืม
ที่ดินเข้ามาใช้แล้วที่ดินเนี่ยเอามาใช้ก็ เป็นถามว่ากระทรวงการคลังผิดไหมก็ไม่ผิดเพราะกระทรวงการคลังมีหน้าที่ที่จะดูว่าเขาจะต้องมีการเลี้ยงตัวเองได้นะไม่ผิดเพราะฉะนั้น
ครับ
อำนาจที่จะ มาแก้ตรงนี้ได้ต้องเป็นอำนาจที่ใหญ่กว่า
อืม
สามหน่วยงานนี้ดังนั้นก็ต้องเป็น
เอาละครับ
national agenda ครับ
ครับเอาละครับวันนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะที่ท่านผู้ชมได้รับฟังนะครับรับชมกันนะครับขอบคุณอาจารย์นะฮะ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาละครับพักครู่เดียวนะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวกลับมาครับ